สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่
ห้วยตึงเท่า
ห้วยตึงเท่า
ห้วยตึงเท่าเป็นโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ทหาร มีร้านอาหารมากกว่า 20 ร้าน ล้อมรอบอ่างเก็บน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า
ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2564 ไปรับชมกันค่ะ
สภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ยอดดอยและอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ส่วนในอีก 7 วันข้างหน้านั้นก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในยามเช้า แต่อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส และก็จะมีฝนตกบางแห่งอยู่ประมาณ10%ของพื้นที่ ซึ่งยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคุณภาพอากาศกันบ้างนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไร ค่า PM 2.5 จะอยู่ที่ 23-47 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 31-89 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 23-88 จะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ยังคงมีบางจังหวัดที่คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คืออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร และอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งยังไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ค่าคุณภาพอากาศดีหรือแย่ ก็ขึ้นอยู่กับจุดความร้อนที่มากหรือน้อยได้นะคะ งั้นเราไปดูจุดความร้อนสะสมในเขตพื้นที่ภาคเหนือกันค่ะ วันนี้เราพบจุดความร้อน 51 จุด อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ 19 จุด เขตสปก. 4 จุด ป่าสงวน 14 จุด ริมทาง 5 จุด พื้นที่เกษตร 6 จุด และอื่นๆ 3 จุด เมื่อนำสถิติไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลง 4 จุดเท่านั้นค่ะ ส่วนในประเทศเพื่อนบ้านในวันนี้ พบ 131 จุดที่ประเทศเมียนมา พบ 27 จุดที่ประเทศลาว และพบ 61 จุดที่ประเทศกัมพูชาค่ะ มาปิดท้ายกันที่การปฏิบัติแก้ไขปัญหากันบ้างนะคะ วันนี้พันเอกสมจริงกอลี เลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า เป็นประธานในการประชุมประจำวัน เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางในการบูรณาการกับทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชุดขับเคลื่อนกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4 ได้พบในอำเภอบ้านโฮ่งและปลัดอำเภอ เพื่อประสานงานแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน โดยจะมีแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่า และการสร้างฝายชะลอน้ำในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ชุดขับเคลื่อนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ณ บ้านปางคอง ตำบลนาปู่ป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน และดำเนินการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นเพื่อสร้างป่าเปียกในพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งจะส่งผลต่อการป้องกันไฟป่าหมอกควัน ณ บริเวณป่าต้นน้ำฐานป่าไม้ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุดขับเคลื่อนมทบ 37 เข้าพบผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงราย เพื่อประสานงานแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน พร้อมทั้งขอรับการสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ โปสเตอร์ และแผ่นพับ เพื่อเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เป้าหมาย ประชาสัมพันธ์รณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
เรามาร่วมมือกันดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ให้อยู่คู่กับภาคเหนือของเราไปนานๆนะครับ